เรียนก่อนเลย
เดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อน
อ่ะขอขอภาพนิ่งก่อนค่ะ
อ่าโอเคครับโพสเลยครับ
เสร็จยังใช่ไหมคนสุดท้ายแล้ว
แปด F แปด F
ใช่ มีอีกสองคนอ่ะ
คนไหนล่ะ
ความคุณว่า
กอนนี่เหรอ
วร
เอมาเข้าค่ะ
โอ้โหกอนนี่นี่ดังกว่าโดมอีก
ฟานี่กับก๊อฟก๊อฟนี่
มาเจอสามให้
ไอ้ข่าวที่เขาอะเหรอ
เออ
เอ
เย้ใครครับ
ตื่นเต้น
ครับตอนนี้นะครับก็เพิ่งออกมาจากบ้าน เอ เอฟ นะครับก็มีซิงเกิลแรกครับชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง say no ก็เป็นเพลงเร็วแล้วก็ไปก็เพิ่งถ่าย เอ็ม วี ไปด้วยครับก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ต้องถามก่อนเลยว่าวันนี้เดินแบบวันแรกเห็นบอกว่าเมื่อกี้มีอาการตื่นเต้นมากๆเลยตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับพอพอจะเดินย่างก้าวออกไปโอ้โหแบบ
ใต้อะ
ก็แต่ว่าพอเดินออกไปก็รู้สึกสนุกครับเพราะว่าได้ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆก็
ไม่ขอจังเนาะ
ตื่นเต้นกว่าขึ้นเวทีร้องเพลง
บ้าเป็นคนจริงหรือเปล่า
ต่างกันยังไงอะ
คือร้องเพลงมันแบบว่าเราก็ร้องมาตั้งแต่แต่แรกๆแล้วคือ
ใคร คนทุกที่
ก็มีตื่นเต้นบ้างแต่ว่ามันไม่เท่าครั้งแรกในการเดินแบบ
หนูว่าเกิดโคราชอยู่ได้สองปีอยู่อุดร
สั่นไหมปรึกษาใครบ้างพี่เบียร์กับ
ถึงมหกไปเรียนเชียงใหม่อยู่กินกันมา
พี่ตุ้มตาม ได้ถามไหม
ก็
เชียงใหม่
ถามทั้งผู้ดูแลถามทั้งพี่ตูมตามถามทั้งพี่มิวสิกถามหมดถามยูทูบด้วย
โอ้ ร้านนี่
ก็
ทำกันบ้านยังไงบ้างอะทำกันบ้านยังไงบ้างสำหรับเรา
นี่ก็ลองลองลองเดินก่อนครับก็ตอนที่ยังไม่เดินไปไหนก็อยู่หลังเวทีก็ลองลองเดินดูแล้วให้พี่เขาดูครับว่าโอเคไหม
หมูกระทะทุกวันต่อด้วยเบียร์
แล้วพี่ว่าไงบ้าง
อ้วนก็ไม่ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวไปเถอะตัวตัวแก
แล้วได้ YouTube ดูยังไงอะไรยังไงบ้างครับดูยังไงศึกษา
ก็ก็ search ไปว่า
เหมือนเกินไปละบ้าหรือเปล่า
เดินแบบชายอะไรอย่างนี้ก็มีขึ้นมาก็ลองดูก็ มาดูดูท่าโพสเขาอะไรอย่างนี้ครับว่าจังหวะเป็นยังไงเดิน
ได้นอนกี่ชั่วโมงเมื่อคืนครับระหว่างที่เราตื่นเต้นขนาดนี้กับการดู YouTube ของเราเนี่ยเอาจริงๆเออคือแบบตื่นเต้นมาก
หกชั่วโมงนะ ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ ก็ ถ้าเรื่องนอนถ้าเรื่องตื่นเต้นนี่คือไปแยกได้ครับนอนก็คือหลับเลย
มันไปไหนได้ต่อเนี่ย
เออ
ก็เมื่อกี้ก็ถามพี่เขาดูพี่เขาก็บอกว่าก็โอเคนะครับก็ไม่น่าเกลียดอะไรก็ ดูดูถ่ายๆไปได้
อาบน้ำนอนเลยหนูว่า
ครั้งแรกแบบนี้เรียกว่าครั้งต่อไปที่ไฟเขียวเราจะสามารถเดินได้มั่นใจมากขึ้นไหมครับ
ต่อไปก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก็น่าจะมั่นใจขึ้นครับ
คิดว่าตอนนี้พอออกจากบ้านมีซิงเกิลแล้วงานที่จะป้อนกลับมามีอะไรบ้างไหมครับสำหรับตอนนี้
ตอนนี้ก็ ยังลุยอีเวนต์ไปเรื่อยๆครับก็ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะมีแบบ ก็อยากลองเล่นละครอะไรอย่างนี้ดูก็อยากไปแบบทุกๆทางเลยครับถ้าได้รับโอกาส
ชอบทางไหนเป็นพิเศษไหมครับอยากลองสิ่งไหนก่อนเนี่ยพออ่ะคนออกมาได้เดินแบบลองแล้วอยากลองอย่างอื่นไหมครับ
อยากลองก็ตอนนี้ก็อยากลองละครดูครับมันน่าจะมันน่าจะขาดขาดอย่างเดียวแล้วครับ ผมชอบที่มันแบบ
ช่วงบอกกับตัวเองที่มองอยู่นะ อ่าโอเคนะคะโอเคนะมา
เดี๋ยว insert นะ
เปิดก่อนลูก
นี่ข้างหน้า มาเร็วไปเร็ว เร็วลืม หน้ามันเก่า
ถามไม่ทันนะ
ไม่ไหว
รู้